แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิ ในคณะอนุกรรมการของเรานี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่จะหารือกับปรับปรุงแก้ไขความเดือดร้อนบริเวณแยก ทางแยกเนื่องจากการต่อไปครับ
เรียนท่านประธานท่านกรรมการเจ้าพนักงานจราจรเรื่องของการห้ามรถพ่วงและรถกึ่งพ่วงขึ้นวิ่งเส้นทางสังขบุรีทองวาระที่สามเรื่องปรับปรุงคำสั่งที่ เจ็ดเจ็ดหกทับสองห้าหกแปดเรื่องแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเจ็ดรายนะครับท่านแรกเป็นอัยการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แต่งตัวแล้วกลับมา บอกว่า
ท่านที่สองเป็นหัวหน้าสำนักงานปภจังหวัด
ครับ ขอบคุณครับ วันนี้ท่านก็มาร่วมประชุมด้วยตนเอง แล้วก็มีมอบหมายมาบ้างนะครับ
ได้เรื่องร้องเรียนจากท่าน สมาชิกสภาผู้แทนนะครับท่านชูศักดิ์แม้นพิมพ์ว่าบริเวณแยกท่าล้อนี่มัน
ฤทธิ์นาประจุนนะครับ วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษนะครับ ของสำนักงานทางหลวงที่สิบระยะทางไกลณจุดบริเวณแยกท่าล้อนะครับ ซึ่งในส่วนเบื้องต้นนะครับของ รูปแบบในเมืองนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยที่เข้าออกไปยังท่าม่วงนะครับ จะไม่สามารถมีระยะทางไกลนะครับ แล้วก็ผู้ที่อาศัยอยู่ที่จากอำเภอท่าม่วง สาเหตุนี้ก็เป็นสาเหตุให้ประชาชนผู้ใช้ทางนะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะครับครับ แล้วก็ รถใหญ่ที่ใหญ่มากๆที่จะยูเทิร์นกลับตรงนี้เราด้านช่องด้านล่างนะครับ ซึ่ง แบบนี้จะทำให้รถที่เข้าวงเวียนอ่ะมีความยังไงอ่ะถ้าเราออกแบบให้กว้างขึ้น รถจะสามารถเบี่ยง เบี่ยงก็เบี่ยง เบี่ยงเข้าข้างในนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจุดนี้เราจะใช้จำนวนช่องจราจรเพียงช่องครับ เพราะว่าระยะเคลียร์แลนระหว่างถนนกับท้องสะพานนะมีระยะประมาณ
ที่เหลือเลนเดียวแล้วทำเป็นที่กลับรถ คือมามาจากทางนู้นก็กลับได้กลับได้
ดีฮะดีดีดี
จัดจัดระบบ
ระยะเบื้องต้นเนี่ยเราได้เพิ่มจุดกลับรถบริเวณใต้สะพานใต้